การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ Performance Agreement ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประธานกรรมการ นายพิรศักดิ์หม่อนกันทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยะขาว คณะกรรมการ นายสมัคร สงพัฒน์ นางวานีสุวรรณโข ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนชาติ หนองช้างน้ำ ผู้ขอรับการประเมิน นายอดิศักดิ์ธงวิพันธ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองยะขาว ข้อมูลพื้นฐานของผู้รับการประเมิน ประวัติส่วนตัว นายอดิศักดิ์ธงวิพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภูมิลำเนา เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนบ้านหนองกรุงใหญ่ ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสามชัย อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ จบปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ห้า ปี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง สอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาการคำนวณ แนะแนว คุณธรรม กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ รวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง งานส่งเสริมการสนับสนุนการเรียนรู้ทางการศึกษา พี แอล ซี การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ สี่ ชั่วโมง งานพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นเจ้าหน้าที่วิชาการ ดูแลกิจกรรมแข่งขันทักษะวิทย์คณิต กิจกรรมท่องโลกกว้างทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาห้องเรียนและห้องสารสนเทศ กิจกรรมประเมินและคัดกรองสุขภาพ พฤติกรรมและศักยภาพนักเรียน รวม เจ็ด ชั่วโมง งานที่ตอบสนองต่อนโยบายและจุดเน้น กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม รวม หก ชั่วโมง ส่วนที่สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศห้องเรียนให้เหมาะสมกับความต้องการและความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล น่าอยู่ น่าเรียน และสามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ดูแลเขตรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงามอยู่เสมอ ด้านที่สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพครู บุคลากร ข้าพเจ้าดำเนินการสอนและบริหารจัดการชั้นเรียน โดยจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning และพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ โดยการเข้าอบรม ศึกษาดูงาน และเข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี แก้ปัญหา การอ่าน เขียน ภาษาไทยของนักเรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของนักเรียน และเมื่อเกิดปัญหากระบวนการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจะทำวิจัยในชั้นเรียน และข้าพเจ้าปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ทำงานเป็นทีม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง มีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ วิชาชีพครู และมีจิตสาธารณะอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ข้าพเจ้าพัฒนาการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้าพเจ้าพัฒนาการเรียนรู้และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้มีความโดดเด่น นักเรียนมีชิ้นงาน มีแบบฝึกหัด มีความเป็นเลิศ ในด้านที่ตนเองถนัด และสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ ประเด็นท้าทายของข้าพเจ้า เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ของรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยแบบยกผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรที่ล่าสุดและศึกษา Test Blueprint ของปีการศึกษาล่าสุด สอง จัดทำโครงร่างเนื้อหาเอกสารแบบฝึกยกผลสัมฤทธิ์ซึ่งเนื้อหาประกอบด้วย สาระที่หนึ่ง จำนวนและการดำเนินการ สาระที่สอง การวัด สาระที่สาม เลขาคณิต สาระที่สี่ วิชาคณิต และสาระที่ห้า สถิติและความน่าจะเป็น สาม ให้ผู้อำนวยการ หัวหน้าวิชาการ และครูในกลุ่มสาระช่วยตรวจทานดูความถูกต้องในเนื้อหา การเฉลยและกิจกรรม และแบบฝึกพร้อมเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ที่สุด สี่ ข้าพเจ้านำชุดการเรียนรู้มาปรับปรุงตามคำแนะนำของท่านผู้อำนวยการ หัวหน้าวิชาการและครูในกลุ่มสาระ ห้า นำเอกสารแบบยกผลสัมฤทธิ์โอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ไปจัดกิจกรรมสอนเสริมหรือติวกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไซต์หรือออนไลน์ ปรับให้เหมาะสมกับบริบท หก บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการเรียนจากแบบฝึกก่อนเรียนและหลังเรียนและสะท้อนเพื่อทราบเป็นระยะและให้นักเรียนทดสอบจริงในสนามสอบจริง ผลการพัฒนาเชิงปริมาณ ผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ ผลสัมฤทธิ์จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต การเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าปีก่อน คือปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จ สอง เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบ คนมีความรู้ความเข้าใจในมโนทัศน์ทางคณิตศาสตร์ ในเรื่องจำนวนและการดำเนินการ การวัดเลขาคณิต พิชคณิต และสถิติความน่าจะเป็น และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทั้งสามท่าน ขอบคุณครับ